ทุกคนดีฮะเดี๋ยวให้แม่ชิมก่อนผ่านไม่ผ่านไม่ร้อนแล้วอ่ะลองชิมดูก่อน
ร้อนดิ
แม่อย่าร้องนะ
ร้องจากเลยใช่ไหม
จะบอกว่าความอร่อยเนี่ยระดับภัตตาคาร
พูดไปเรื่อย
บิวก่อนบิวบิวก่อนเป็นไง อันนี้เอาเรื่องจริงจากใจ
มึงให้กูบิวอ่ะ
อยากให้สามพันอยากให้สามพัน โอ้โห เป็นไง สุดยอด น่ากินมากทุกคน
อืมอร่อย
นี่ทุกคนแล้วมีเห็ดแชมปิญองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนดูนี่ดิโอ้โห มา
อืม
จ้าเอ๋ มาม่าโตแล้วดูคนนั่งนี่ โตแล้วนะ
เลยมาเป็นจัมโบ้ดีกว่า
ไม่มาม่าโตแล้วนะ เฮ้ยทำอะไร ไปไปกัน ม้าเล็กไหมไม่เล็กม้าใหญ่อันเนี้ยบีบีขี่ม้าใหญ่อยู่
พี่มีหยอดเหรียญเอง
บีบีหยอดเหรียญก่อนลูกหยอดเหรียญก่อน หยอดก่อนหยอดยังไง เอ
อันนี้ด้วยค่ะอีกเหรียญหนึ่งลูก
อ อ่าไปแม่ลูกขึ้นไป อุ้ยไปแล้วลูก อุ้ยอุ้ย โอ้จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์เอาแล้วทุกคน
ทุกคนเมื่อกี้ขับเรือตอนนี้มาขับเครื่องบินค่ะ
อ่ามาขับเครื่องบินไปไหม
อันตราย
อ๋อมันอันตรายลูกต้องคาด belt ก่อนดึงให้แน่นๆนะ
มาแค่นี้แหละ
โอเคไปพร้อมยัง มาดูท่าเขาดิ อุ้ยไปแล้วลูก ไปแล้ว บีบี
ขับให้แบบมานั่งนะ
โอ้โห ลงจากนู่นขึ้นอันนี้ต่อเลยเหรอ
แท็กซี่ไปส่งฉันหน่อยได้ไหมคะ
มาม่าไปด้วยเหรอ
ไปส่งฉันหน่อยค่ะฉันจะกลับบ้าน
อ่าบีบีขับรถส่งมาม่าหน่อยลูก
ดูถนนด้วยค่ะฉันกลัวค่ะ เฮ้ยฉันเล่นได้ไหมคะ
ห้ามไปยุ่งเขาเขาเป็นคนขับอย่าไปยุ่ง
ขอเล่นเกียร์หน่อยค่ะ
เฮ้ยไม่ได้
ขอจับพวงมาลัยหน่อยค่ะ
จะบอกทุกคนว่าวันนี้เป็นวันหยุดน้องบีบีนะแล้วก็เขาไม่ได้ไปไหนปุ๊บแม่บุ๊กก็เลยแบบว่าอยากพาน้องบีบีไปเที่ยวใช่ไหมเพราะว่าแบบปกติก็จะอยู่กับบ้านกับเรานะแต่แบบว่าตอนนี้เขาเข้าไปเรียนแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบรู้สึกแบบไม่อยากไปโรงเรียนอยากจะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช
relax อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เลยพามาเที่ยวแล้วตอนแรกอะที่เราบอกอะเรากะพามาเที่ยวไอซ์สเก็ตแต่มันเล่นไม่ได้
่ ต้อง
เพราะว่าสี่ขวบถึงจะเล่นได้
อืม
มันอันตรายทุกคนเขาเลยไม่ให้น้องบีบีเล่นก็เลยออกมาถึงเราจะพาบีบีมาเที่ยวแต่เราก็
กลับไปทำงานค่ะทุกคน
กลับไปทำอาหารให้ทุกคนได้ดูนะเราจะไปทำเมนูอะไรให้เพื่อนๆดูนะฮะเรายังไม่บอกว่าเป็นเมนูอะไรแต่ให้กลับไปดูวัตถุดิบในวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับไป นี่ทุกคนกลับมาถึงบ้านปุ๊บก็ขยันเลยนะฮะอันนี้คือบั้งไก่อยู่
ใช่ค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
จะบอกว่าเมนูในวันนี้มันแปลกใหม่มากเลยสำหรับเราเราเคยทำแค่ครั้งเดียวแต่ทำกับหมูแต่วันนี้เราจะมาทำกับไก่ก็คือไก่ทอดโค้ก โอ้โหทุกคนมันจะเป็นยังไงแม่บุ๊กศึกษาวิธีการทอดโค้กมาอย่างดีฮะป้าป้าขอชมเลยนะทุกคนตอนที่เราไปซื้อของกันน่ะอันนี้เฮียเฮียสังเกตเขานะเขาเลือกปีกไก่ทุกคนปีกไก่มันจะมีสองข้างใช่ไหมซ้ายขวาถ้าเป็นเฮียซื้อนะเฮียก็จะหยิบแล้วก็ใส่ถุงเลยใช่ป่ะแต่เขาเนี่ยเลือกปีกข้างซ้ายเนี่ยทุกคน
ให้มันไปในทางเดียวกัน
เป็นปีกข้างซ้ายเห็นป่ะแล้วมันจะชี้ไปในทางเดียวกัน
ใช
เนี่ยทำไมถึงต้องเลือกปีกซ้ายไปในทางเดียวกันแม่บุ๊กบอกว่าจะได้จัดจานสวยๆปีกมันจะได้หันข้างเดียวกันวันนี้เราเลือกปีกมาทั้งหมดสามสิบห้าชิ้นเพื่อจะมาทอดโค้กทุกคนไก่ทอดโค้กเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูฮะ
่
อ่ามาแล้วทุกคนนี่ฮะก่อนที่จะไปทอดโค้กออกมาทำไงก่อน
หมักค่ะ
แล้วทอดมันนี้ใช้แป้งไหมคะ
ไม่ใช้ค่ะ
เริ่มแรกก็ใส่สามเกลอฮะทุกคนนี่หมักลงไปแล้วก็ใส่อะไรต่อคะ
น้ำตาลนิดนึงนะคะ
อันนี้ขาดไม่ได้ไม่นิดค่ะแปลว่าช้อนเบิ่มเลยค่ะอันนี้ แล้วก็
ซอสปรุงรสค่ะ
อ่าใส่ลงไปครับทำตามนี้เลยนะ
เค็ม
เค็มนะฮะถ้าทำตามนี้เค็มขายได้ไหมมะ
ไม่ขาย
อีกแล้ว
ใช่พริกไทยนะคะ
พริกไทยลงไปครับแค่นี้เองแล้วก็หมักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าที่เห็นตอนชูวัตถุดิบเมื่อสักครู่นี้ฮะที่มีแป้งพิซซ่าด้วย
อืม
เราจะทำไก่ทอดโค้กแล้วไม่พอทุกคนทำพิซซ่ามาม่าคาโบนาร่าแล้วก็ burn
ชีสค่ะ
โอ้โหมันจะน่ากินแค่ไหนทุกคนวันนี้แม่บุ๊กฮะซื้อที่ตัดพิซซ่ามาเลยนะลงทุนซื้อมาเลยนะใส่ซอสหอยนางรมนะฮะลงไปนิดนึงขยำไปมามาว่าไก่ทอดโค้กวันนี้จะเป็นยังไงคะเค็มมันป้าไม่กินแล้วนะยังไม่ได้ทำเลยบอกเค็มแล้วอันนี้หมักทิ้งไว้กี่นาทีคะ
เค็ม สามสิบนาทีนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวไปทอดธรรมดาก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาทอดโค้กสุดท้ายใช่ไหมผ่านไปสามสิบนาทีทุกคนนี่ฮะโอ้โหเข้าเนื้อเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั้นก็ทอดไปเรื่อยๆทุกคน
ต้อง
โหมันรุนแรงยังอ่ะ ไม่ต้องตกใจนี่สีหน้าไม่พบคือตกใจนะอย่างเงี้ย ไปฮะ โอ้ยเนี่ยทุกคนค่อยๆทอดไฟอ่อนๆไปนะฮะอย่าใช้ไฟแรงนะฮะถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้สวยงามมากสีทองอร่ามฮะอ่ะเดี๋ยวให้แม่มาชิมอันนี้คือเจ้าแม่ในการทอดไก่และก็หมักไก่
แล้วก็ไม่
อย่าทำหน้างง
แม่กำลังจะบ่นว่าใช้ไฟแรงอีกแล้วบอกกี่ครั้งแล้ว
ทุกคนดีฮะเดี๋ยวให้แม่ชิมก่อนผ่านไม่ผ่านไม่ร้อนแล้วอ่ะลองชิมดูก่อน
ร้อนดิ
แม่อย่าร้องนะ
ร้องจากเลยใช่ไหม
จะบอกว่าความอร่อยเนี่ยระดับภัตตาคาร
ต้องพูดไปเรื่อย
บิวก่อนบิวบิวก่อนเป็นไงอันนี้เอาเรื่องจริงจากใจ
มึงให้กูบิวอ่ะ
เดี๋ยวให้สามพันเดี๋ยวให้สามพัน อร่อยไหม
ใช้ได้นะ
ขายได้ไหม
อย่าเลย
ขายยังไม่ได้นะมันยังไหม้อยู่
ไม่ขาย
มันไม่ไหม้มันโอเคมันสวย
แม่แม่ชิมตัวโซนนี้ค่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
แม่กินอันนี้อันนู้นมันไม่
อร่อยไหม แม่ป้าให้ชิมไม่ได้กินหมด อุ้ย
ก็มันอร่อยไง
มันอร่อยจริงขอกินปีกหน่อยป้ายังไม่ได้ชิมเลยเฮียยังไม่ได้ชิมเลยทุกคน
ไปขาย
แม่กินคนแรกนะ
อร่อย
อุ้ยอร่อยอ่ะเฮ้ยมาทำอร่อยมากเฮ้ยทำอร่อยกว่าแม่อีกอุ้ย
หวานหวานมันนัว อุ้ย
แม่แม่ลองชิมส่วนนี้ดูค่ะ
หน้าตาอาจจะไม่ใช่แต่ว่ารสชาตินี่โอ
ใช่ใช่
รสชาตินี่โอเคเลยไหมเดี๋ยวเราจะเอาไก่อันเนี้ยไปใส่ในโค้กทอด
เค มันอร่อยอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวจะอร่อยกว่านี้
จะไปใส่โค้กทำไม
เดี๋ยวมันจะอร่อยกว่านี้บอกเลยว่าวันนี้ทุกคน stop เสร็จแล้วไปซื้อไก่แล้วมาทำตามเลยฮะอ่ะมาทุกคนฮะหลังจากนั้นเราก็
เทโค้กลงไปค่ะ
ตั้งไฟอ่อนๆนะทุกคนเคี่ยวไปฮะ เอาแล้วทุกคนโอ้โหใช้เวลาเท่าไหร่อะมะในการเคี่ยวโค้กเนี่ยนานมากชั่วโมงกว่านะกว่าจะเหลือแค่นี้ทุกคนเคี่ยวให้เป็นแบบนี้มันจะเหมือนซีอิ๊วดำเลยอะทุกคน
นานมาก อืม ต้อง
หลังจากนั้นก็เอาไก่ลงมานี่เลยทุกคนใส่ไปในโค้กที่เราเคี่ยวไว้เนี่ยทุกคนลองไปทำตังมาดูทุกคน โห แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันฮะเยิ้มๆโอ้โหทุกคนดูดิมันไม่เหมือนไก่ทอดโค้กเหมือนไก่คลุกซีอิ๊วอะ
แต่มันคือโค้กค่ะทุกคน
มันคือโค้กนะทุกคนและนี่คือมาม่าคาโบนาร่าอันนี้เห็ดอะไรคะ
เห็ดแชมปิญองค่ะ
ทำง่ายๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ยากเลยฮะนี่มาม่าไปลวกมาปุ๊บใส่ไปเลยฮะ โรยน้ำมันงาลงไปนิดนึงหลังจากนั้นก็มายองเนสทัฟเฟิลโอ้โห
มาเนสทัฟเฟิลใช่ค่ะ
มาม่าเป็นคนที่ชอบกินทัฟเฟิลมากเลยนะ
มาก เห็ดแชมปิญองนะคะ
จ้า แล้วก็เครื่องปรุงใส่ลงไปเขาภูมิใจในตัวเองนะทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเขาบอกอะไรปะเขาบอกว่า
ถูกต้องค่ะ
ป๊าป๊ามาม่าทำได้อ่ะ
ใช่
มาม่าทำได้แล้ว
มันเป็นสิ่งที่กังวลทุกครั้งเวลาทำงานทุกคน
มันจะเป็นครั้งแรกของเราหมดเลยนะเออแต่มันคลิปไหนที่ทำออกมาแล้วไม่ได้ก็คือเลิกแค่นั้นเองแต่ไหนที่ได้ก็คือแบบนี้ก็ก็ทำต่อ
เลิกแล้วก็คือไม่ได้แบบว่ายืนจับมือกันนะทุกคน
แยกย้ายเลยนะแม่บุ๊กอยู่ในบ้านเฮียไปนู่นสระน้ำ แล้วก็รอใครโทรมาหาก่อนกัน <laughs> เอาละ
ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีข้อผิดพลาดใช่ไหมทุกคน
ถูกต้องอืมมันต้องมีแบบไม่ไม่เข้าใจกันบ้างนะแต่อยู่ที่ว่าจะผ่านไปยังไงมาม่าคาโบนาร่าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ
อืม ใช่
ต่อไปทำพิซซ่าแป้งพิซซ่าของเราทุกคนนี่ฮะ
อืม
แบบนี้เลยเสร็จแล้วก็ใส่อะไรต่อคะใส่มายองเนสทัฟเฟิลลงไป
ต้องค่ะ
โอ้โห มันจะมีใครทำไหมเนี่ย
อืม
ทุกเมนูที่มันออกมาเนี่ยทุกคนต้องบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบกินน่ะทุกคนแล้วเราก็มาพลิกแพลงเอามาใส่นู่นใส่นี่เอามาดัดแปลงทำกันอะไรเงี้ยมันก็เลยออกมาเป็นเมนูเมนูหนึ่งนี่ทุกคนแล้วก็ทามายองเนสทัฟเฟิลลงไปแบบนี้ฮะอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บก็เอามาม่าคาโบนาร่าของเราทุกคนใส่ลงไปในพิซซ่าฮะอือ มันจะมีขายไหมมาม่า เสร็จเรียบร้อยปุ๊บใส่ชีสลงไปฮะอันนี้เป็นชีสอะไรคะ
มอสซาเรลล่านะคะ
พิซซ่ามาม่าคาโบนาร่า burn ชีสเดี๋ยวเราอบเสร็จแล้วจะมา burn ชีสใช่ไหม
อีกทีหนึ่งค่ะ
อืม ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปอบแล้วก็จัดจานให้ทุกคนดูนะทุกคนบอกเลยวันนี้ มันต้องสวยแน่เลยจานอ่ะเพราะว่าไก่ทอดโค้กจะเป็นภูเขาไฟ ไปฮะ
Into the wild again. Tell me, when does it end? Hot under the shadow, the shadow of the morning. Into the break of dawn. We are gonna carry on. Covered by the daylight, it's alright. We are rushing head on, all your worries be gone. We are running straight out into.
แทมทานาแดมแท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 ม เมนูนี้ทำอะไรคะ
Burn ชีสค่ะ
โรยชีสทุกคนเพราะว่าเราจะ burn ชีสพิซซ่าหน้ามาม่าคาโบนาร่า burn ชีส
ถูกต้อง ก็ไม่อ้วนวันนี้ก็ไม่รู้จะอ้วนวันไหนนะคะ ทั้งน้ำอัดลมเอ่ยทั้งชีสเอ่ยทั้งแป้งเอ่ยไก่ทอดเอ่ย
ต้องลองไปทำดูทุกคนแล้วจะรู้ว่า
มันอ้วนมากค่ะ
มันอ้วนมากทุกคนแต่เราก็จะทำเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็นในสิ่งที่เราคิดออกมานะฮะอ่ะทุกคนนี่ฮะใส่ชีสไปปุ๊บสองฝั่งเลยทุกคนน่ากินไหมอ่ะโอ้โหเดี๋ยวขอชมเมียนิดนึงว่ามืออาชีพมากมาแล้วทุกคน burn เลยครับ อือหือนี่แหละครับ โอ้โห เป็นไง สุดยอด น่ากินมากทุกคนนี่นี่โอ้โห เป็นไงฮะทุกคน เขาเรียกว่ากระบับชีสในตำนานมาทุกคนเฮียขอประเดิมด้วยนี้เลย
ไม่มาพิซซ่านะ
เราสองคนกินไม่เหมือนกันแล้วล่ะ ทุกคนไก่ทอดโค้กอ่ะไม่เคยกินกันนี่ครั้งแรก
อันเนี้ยน่าแปลกกว่าป๊าป๊า
อืม
อืมอร่อย
จริงไหมเนี่ย
อืม
อืม อืม
เราลองมันดีกว่าป๊าป๊าอย่าร้องไห้นะคะ
ไก่ทอดโค้กอร่อยมาก เป็นพิซซ่าที่อร่อยมาก ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนและเป็นที่เดียวในโลกในโลกของเราโอ้ทุกคนคือแบบรสชาติมันเผ็ดๆนะ
อืม
มันมันจะเผ็ดๆนะทุกคนแต่มันแบบ
หอมนมหอมชีส
ใช่นี่ทุกคนแล้วมีเห็ดแชมปิญองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนดูนี่ดิโอ้โหมา
อืมอร่อยอ่ะ อืมบิวให้เรียกไหมคะ
อืม อืม
แป้งกรอบมาก
แป้งกรอบมากบรรยายไม่ถูกเลยอ่ะมันเก่งมากเลยอ่ะคนดูดิ เนี่ยทุกคนดูนะ ย้อยๆอย่างนี้เลยอ่ะ
มาม่าใส่ชีสก็ว่าอร่อยแล้วนะป๊าป๊า
อืม
อืม
นี่ครั้งแรกเนี่ยที่ทำพิซซ่าคาโบนาร่าเนี่ยทุกคนแล้วปีกไก่ทอดโค้กเนี่ยมันรสชาติมันไม่ใช่โค้กเลยอ่ะมันคือปีกไก่แบบซีอิ๊วหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนซีอิ๊วค่ะ อืม
อือเฮ้ยน่าทำขายมากเลยเนี่ยปีกไก่ทอดโค้กอ่ะ
ลูกค้าจะรอไหมคะ
ไม่รอหรอกถ้าเป็นเราทำ <laughs> ทุกคนแล้วมีต้นหอมโรยแบบนี้ด้วยนะ มันหอมมาก
อืม
อือ
ตัวเอง
ขอโทษค่ะ
ป๊าป๊า
หกอีกแล้ว
แล้วว่ามาซื้อผ้ากันเปื้อนที่มันเป็นถาดอย่างเงี้ย
กระด้งนะหล่นอยู่เนี่ยเอาป่ะ
ป๊าอร่อยมาก
คือดี บอกเลยว่าคลิปนี้ อร่อยอันดับสามของเมนูที่เคยทำมาอย่าถามหน้าอันดับหนึ่งสองนั่นไง
อันดับหนึ่งคืออะไรคะ
ไม่รู้ พูดไว้ก่อน ทุกคนดูไก่ทอดโค้กดิอ่ะให้ดู อืม มาค่ะอย่ากินแต่มาม่าคาโบนาร่าค่ะกินไก่ทอดโค้กอันนี้ประกาศให้แล้วมีแต่เนื้อเลยค่ะอันนี้เนื้ออย่างเดียวเลยกระดูกออกหมดแล้วค่ะ มา
อืมอร่อยอะ ป้าซื้อที่ไหนมาคะ
ตรงแถวเซ็นทรัลพระรามสองค่ะ
น่าทำไก่ทอดโค้กแล้วก็ส้มตำเนาะ
โอ้โห
กินกับข้าวเหนียวแล้วก็จิ้มปูอ่องเรา
บรรยากาศดีมากทุกคนกินไปฝนตกไป เฮ้ยฟินมากเลยมื้อนี้
อืม
ใครที่เอาไปทำตามทุกคนกรุณานะถ่ายรูปแล้ว direct มา ไอ จี ให้หน่อยอยากเห็นระหว่างกินแล้วก็ burn ไปด้วย ทุกคนแล้วก็นี่ฮะดึงออกมา โอ้โหดูความน่ากินของมันดิทุกคน แล้วจุ่มไปตรงไหนคะที่รัก
นี่ค่ะทัฟเฟิลค่ะ
โอ้โหมีซอสมาโยทัฟเฟิลด้วยทุกคนจุ่มแบบนี้
แล้วหกค่ะ
หกแล้วก็ หืมมันหอมเนี่ยมัน burn ชีสอะมะ
อืม อร่อย
แม่ของเฮียมาพร้อมกับหวยจ้า <laughs> ดูเขาซื้อดิซื้อที
อันนี้งวดเดียวนะคะทุกคนบอกก่อน
เฮ้ย
ช้าช้า
หลายงวดดูดิ
อันนี้อันนี้กี่งวด
หลายงวด
อันนี้กี่งวดนะหลายงวด
หลายดิ
ซื้อทำไมหวย
งวดละสองละสอง
ไม่น่าละให้เงินแล้วหมดทุกครั้งอุ้ย เนี่ยกี่หมื่น อุ้ย
ไอ้บาสมันไม่ถึง
อ่ะ สองใบก็
ร้อยสองร้อยประมาณนี้
ร้อยหกสิบแล้วอ่ะ ในนี้มีประมาณห้าสิบใบ โว้ยโว้ย
ไม่ถึง
เดี๋ยวจะฟ้องลูกทุกคนในบ้านทั้งบิวทั้งโบ
ไอ้โบรู้ไอ้บิวเขารู้
โอ้โหแม่
มึงสายไปแล้วไม่ทันละ
ไม่ทันละ
เขารู้มามาเล่น
เฮียก็ว่าเงินที่เฮียให้เขาทุกเอ้ย
เฮ้ย
อ่ะแม่ลองกินดู
กินอะไรกะ
ไก่
มากินกะเพราเองอะอืดอยู่เลย
ไม่เป็นไรไก่ทอดโค้กอ่ะ อย่าหัวเราะอย่างนั้นกินอ่ากิน
กินนะนะ
อ่าทุกคนนี่
อือหือ
ทุกคนดูดิ
อือหือ
เป็นไง
อร่อย
ความรู้สึกตอนแรกเป็นไงหมายถึงว่ารู้สึกถึงโค้กไหม
มันฉ่ำอ่ะ
มันฉ่ำเหมือนซีอิ๊วป่ะ
อืมฉ่ำ
ใช่ไหม
มันก็ซีอิ๊ว
แม่ทำอย่างนี้ได้ไหม
<laughs>
เคยคิดจะทำอย่างนี้ให้ลูกกินไหมอุ้ย ไม่มาถามว่าเคยคิดจะทำไหมแบบนี้
นี่มันถามแปลก
อืมแม่เอ้ย
ๆอร่อยหวานครับ
อืมมันหวานมันฉ่ำเหมือนเนาะ
หวานหวานหอมหอมมันมัน
โหแล้วน่องนี้ทุกคนดูดิ
แล้วทำไมไม่ใช้ส่วนที่มันไม่เนี่ย
ไม่คราวหน้าป้าจะทำรู้ป่ะอะไรคราวที่แล้วป้าทำอะไรนะสามชั้นตุ๋นโค้กใช่ป่ะอันนี้ไก่ทอดโค้กคราวหน้าป้าจะทำนี่เต่าตุ๋นโค้ก เอางี้ดีกว่าทุกคนให้แม่กินอันนี้ดู
โอ้ย
เอาลองดูลองแค่ลองดูกินดูก่อน
เยอะไป คำเดียวนะ
กินเข้าไปเลย
เยอะอ่ะ
ทุกคนดูนี่ชีส
ใครเปิดเพลงวะ
ไม่รู้
อืมอร่อย
เปิดดังมากทุกคนเพลง
อร่อย
อร่อยไหม
อืม
ชอบไหม
ไม่ชอบกินกรอบ
กรอบๆข้างนอกใช่ไหมชูให้เพื่อนๆดูอย่างนี้ไหมเวลากินอ่า
ๆอืม
หรือว่าเราได้ยินสองคน ทุกคนหลอนละ
ปกติไม่มีนะ
ใช่ได้ยินใครเสียงใครเปิดเพลงดังมากเพราะว่าไปเถอะแม่
ไปไหนอ่ะ
แม่ต้องไปรักษา
แม่ตรงไอ้ร้านชามยี่สิบบาทค่ะเขามีแบบเหมือนคอกที่แบบใส่ <laughs> เขาเขาแขวนไว้
อะไรกัน
กลางวันแสกๆเลยแม่
รู้มันปุ๊บโอ้โห
เสื้อทุกคนไก่หล่นใส่เสื้อ
กระดาษไม่มีอ่ะ
แม่บุกอีกทีบุกจะซื้อที่ครอบที่มันมีด้งอะค่ะ
กระด้ง แต่ก็ ไม่ทุกคนแล้วเฮียไปซื้อจานใช่ป่ะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสุ่มคล้ายๆสุ่มไก่อะ
อืม อะไรนะ
มาถึงโทรศัพท์ละ
ถ่ายเสร็จยังปล่อยเห็ด
มาถึงโทรศัพท์ละ
เย้ทุกคนเฮียขึ้นหน้าจอแม่ให้ดูนี่ทุกคนเห็นไหมเขาคุยกันอ่ะแล้วแม่เป็นคนที่ขี้ขี้เกียจพิมพ์ แล้วแม่จะพิมพ์ว่าอะไรจะพูดว่าอะไรเห็ดทัฟเฟิล
เห็ดทัฟเฟิ
เฟอร์เฟอร์
ล
แล้วก็ไปกดพูด กลายเป็นแบบนี้ทุกคนปล่อยเฮดเฟอร์บ้านเราไปซื้อจานใช่ไหมทุกคนเฮียไปซื้อจานปุ๊บแล้วมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนที่ดักมันเป็นข้อ
อ่า
ที่สุ่มปลาอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นสุ่มปลาห้อยอยู่อย่างเงี้ย
เอาไปทำอะไรเขาล่ะ
แล้วมันมีข้างในอ่ะมันเป็นปลาทูปลาทูแบบว่าตุ๊กตา แล้วมันก็เดินไอ้บุ๊กก็เดินข้างหลังมาเดินมันไปเข้าไปใกล้มันก็ตกใจเลยคิดว่าอะไรแบบเฮ้ย ชอบชอบชอบ ชอบ
อะไร
มันเดินเดิน สะดุ้งอย่างเงี้ย
ใคร
อันนี้ก็หัวเราะ
สะดุ้งแรง
ชอบใจชอบใจ
แม่ไปเงี้ยเฮ้ย กลางร้านจ้า
จริงเหรอ
เฮ้ยมาเป็นอะไรกันเนี่ย
มันเป็นแค่สุ่มปลาเขาก็ไม่ได้ทำอะไรแม่
เฮ้ย เอ็งว่ามาสมองไม่ดีเลยเอ็งเริ่มก่อนแล้วนะเนี่ย
มันตกใจมาคิดว่าอะไร
มันก็คือสุ่มปลา
ก็ส่งไปก็ตกใจไง
ไม่ใช่
บัตรขอร้องอย่าลดโทษได้ไหม
ฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะฮะยังไงลองไปทำตังดูทุกคนอร่อยมากเดี๋ยวที่เหลือจะเก็บไปกินตอนในคืนนี้
จะไปแล้วเหรอ ไม่เราก็เล่ากันได้
เราก็เล่ากันใหม่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเล่าความฮาของครอบครัวเราต่อทุกคนสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบี
อ้าวลาเลย
ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
วันนี้ลาจริงเหรอ
นี่ลาจริง
ยังไม่ได้กินอะไร
ฝนตก